แล้วแหละขนาดนี้แล้ว ซีรีส์อะไรครับ ซีรีส์อะไรอะ ซีรีส์ซีรูซาเร่ คนไทยชอบไปเรื่อย จริง ไทยไปเรื่อยจริงๆ ตลกหกฉากเนี่ย ซ้อมอยู่เนี่ย ซ้อมเป็นแบบ คนตลกอะ จริงๆก็ เป็นคนตลกนิดหน่อย ซ้อมอยู่ สวัสดีครับพี่เปียก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คนดูปวดหัวแล้ว อย่าเพิ่งปวดหัวนะ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งปวดหัว ถ้าหัวปวดก็ให้ไปกิน กินยานะ กินยาปวดหัว ทำไมเปียกโดนแทงไม่ตาย เฮ้ย ทำไมอ่ะ ผมจะไปรู้ไหมเล่า <laughs> ก็เปียกมีของไง เปียกมีของ เปียกก็เลยแทงไม่เข้าไง เปียกมีพี่งั่ง ใช่แล้วครับ เปียกมีพี่งั่ง ถ้าเอาตามจริงๆอ่ะ ในหนังก็คือ เปียกอาจจะมี เป็นไอ้งั่งพกติดตัวไว้ เป็นของที่แบบได้จากพ่อ จากหลวงพ่อด้วยอะไรเงี้ย ที่แบบว่า เขาก็จะแบบทำของให้เราว่าเราเป็นเหมือนแบบเด็กวัด เป็นแบบลูกศิษย์ คุณเป็นลูกศิษย์หลวงพ่ออะไรเงี้ย ก็จะมีของก็จะแบบ ให้เราแบบแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรเงี้ยครับ ทุกคนพาพนอยไปให้ไปได้ถึง100 ล้านเลยนะฮะ อยากรู้เลยว่าแบบคนแบบ ต่างประเทศอ่ะเขาแบบได้ดูกันหรือยัง ดูรอบที่5ถึงเห็นไอ้งั่ง มัวแต่มองหน้าเปียกขอบคุณครับ อันนี้คือปู ขอบคุณสำหรับอั่งเปานะครับ ปูทรงงานหนักมากวันนี้ใช่ คิดอะไรไม่ออกก็ กดปูหนีบไปก่อน นี่มีคนพิมพ์มุกมา ตรุษจีนเขาให้อั่งเปา ส่วนรักเราเขาให้แต่เธอนะ เดี๋ยวนี้หยอดเก่ง เดี๋ยวนี้หยอดเก่ง กลัวน้องปูตุย ปูไม่ตุยหรอกครับ ปูเขาถึก นี่เขากินโปรตีนมากล้ามใหญ่มากเห็นไหม ดิ กล้ามแข็งมาก กล้ามปู ตั้งชื่อปูให้เขาหน่อย ปูตัวนี้ชื่อว่า ปู สวนเฉ เพราะว่า ปูมันเสฉวนเป็นไงล่ะนี่ก็เลยชื่อปูสวนเฉแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ปูสวนเฉนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือ ปูสุก มันคือปูสุก ไม่ล่ะงงละสิทำไมมันถึงเป็นปูสุกเพราะว่า ปูสุกจะเป็นสีแดง เพราะปูสุกมันเป็นสีแดงนี่ก็เลยชื่อปูสุก นี่มีคนบอกผิดปูพฤหัสไม่ใช่ทำไมเป็นปูพฤหัสล่ะ ปูไทยพฤหัสสีส้มไอ้อันนี้สีแดง พฤหัสไม่ใช่สีส้มด้วย อึ้งกับชื่อเล่นน้อง